เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี้ เป็นอะไรวะ มันไม่ได้เลยวะ ไซมอนครับ4รอบสุดท้าย โอ้โหผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วทุกคน ถือว่าจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะ3 ID แรกที่เปิดไป100ใบทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่โผล่เลยครับ โอ้ โห
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมมีเว็บซื้อ ID ป้ายเหลืองนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับก็จะเป็นเว็บ Sato Shop นั่นเองนะครับก็จะมีนี่เลย ID ไก่ป้ายเหลืองนะเป็นตัวละคร collabo เก่าๆนะครับหรือแสงมืดเก่าๆที่หาไม่ได้สามารถมาเลือกหาได้เลยแล้วก็จะมี ID นะครับโคตรสวยนะครับป้ายเหลืองโคตรสวยก็คือจะเป็นตัวฐาน 5 ที่แบบมีแบบตัวละครสวยๆนะครับนี่เลยก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการตัวอะไร match กับตัวไหนนะต้องการตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่ก็เลื่อนหาได้เลยแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะเผื่อใครซื้อ ID แล้วเศษเหลือก็ลองมาสุ่มเล่นดูนะครับเผื่อได้ ID เพิ่มไปเนาะแล้วก็จะมี ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับก็คือจะเป็นตัวละคร ID ป้ายเหลืองที่มีเกียร์มาให้นะไม่ว่าจะเป็นโดนแน่นอนเกียร์คริสต์มาสนะ หลังจากนะครับที่ทุกคนนะเลือก ID แล้วนะครับต้องการซื้อ ID เราต้องเติมเงินเข้าเว็บก่อนเพื่อที่จะซื้อก็เติมได้ทั้ง TrueMoney อั่งเปานะครับนี่นะ แล้วก็จะมีโอนผ่านธนาคารนะครับพอเติมเงินอะไรเสร็จซื้อ ID เสร็จนะครับให้เรากดที่โปรไฟล์นะครับกดมาที่การสั่งซื้อแล้วก็จะเห็นประวัติการสั่งซื้อนะครับให้แคปประวัติการสั่งซื้อตรงเนี้ยแล้วจิ้มไปที่ติดต่อนะครับที่ Sato Ranger แล้วแคปอันเนี้ยส่งให้ Sato Ranger นะครับก็สามารถรับ ID ได้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับไปซื้อกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับหลังจากนะครับที่ผมห่างหายไปนานนะสัปดาห์กว่าๆนะครับคลิปนี้นะผมจัดหนักเลยนะครับเปิดด้วยกันทั้งหมด7 ID 800 ตั๋วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเปิดได้ตัวฟิตกับรูเดียสบ้างหรือเปล่านะครับขอรูเดียสเยอะๆฟิตมายิ่งดีครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ไหมในคลิปนี้มากันที่ ID แรกเลยนะครับจะเป็น ID ผักบุ้งนะครับID ผักบุ้งก็มีตั๋วทั้งหมดกี่ใบ130 ใบนะครับมาเปิดกันเลย มาดูกันทีว่าจะออกหรือเปล่านะเดี๋ยวเศษรูบี้เหลือเดี๋ยวเปิดเกียร์ด้วย <laughs> ลุยครับ7 ID นะครับรวมๆนี่800 ตั๋วนะครับตั๋วกาชาคิดว่าต้องออกสัก ID นะรูเดียสกับ ตัวฟิตเนี่ยนะครับต้องมานะ ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไป โอ้โหโตขึ้นซ้ำ เตี่ยวหุ้ย ไม่เอาดิ เด็กประถม ออกยากไปเปล่าเจ้าแม่ครับต่อเลยโอ้โหเดเนียล เฮ้ยมอเตอร์โบ๊ท8ดาวไม่ออก collabo ว่ะเดี๋ยวมาเปิดเกียร์เล่นๆนะ40 ruby ครับ2ทีไปก่อน มา โอเคนะครับผมเห็นขิงกันในกลุ่มนะเอ้ย40วิ7ดาวออก8ดาวออกเดี๋ยวผมบ้างนะ ให้มีโอกาสเปิดได้กับเขาบ้างสิโอ้โห6ดาวต่อครับ ผมเห็นเขาขิงกัน40บี้โดนแน่นอนออกเนี่ยโอ้โหหมวกไง <laughs> ลุยกันต่อครับไป เฮ้ยจะไม่ได้จริงเหรอวะวันนี้วันที่2นะตู้นี้จะอยู่ถึงวันที่4นะครับก็อีก2วันนะ ก็วันนี้ผมอยากเปิดเลยโอ้โห8ดาวเป็นเทพซุด รูเดียสกับฟิต800ตั๋วนะครับในคลิปนี้นะจะไม่ออกจริงๆเหรอ <laughs> โอ้ฝาแฝดนี่มันสมัยยมทูตแล้วไม่เอา เอาโคราโบดิ130ใบเกลือไปไหน <laughs> เข้าเกมเป็นฝาแฝดนะแล้วก็โคนี่ฝาแฝดมานะ เพราะว่าเข้าเกมเป็นตัวนี้นะครับเป็นฝาแฝดตัวนี้ ฝาแฝดโคนี่ออกเลย30ตัวสุดท้ายครับ เอ้ยไม่มาจริงเหรอถามจริง130ใบไม่โผล่สักตัวเลยเอ้ย ออกยากไปเปล่าโคลาโบ โอ้ตาบองเพชรครับอ่ะมาเปลี่ยนมาทางตัวฟิตกันบ้างครับ โอ้โหอินดี้2รอบสุดท้าย5ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ID แรก130ใบไม่ออกอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน ID ที่2เลยนะไปครับ ID ที่2เข้าเป็นตัวนี้อีกแล้วแฝดอันตราอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเอ้ยไม่ออกจริงเหรอ130ใบเงียบกิ๊บเลยนะโอ้โหผมเห็นช่วงแบบ โคราโบมาใหม่ๆนี่เปิดได้กันกระหน่ำเลยนะทั้งตัวรูเดียสกับตัวฟิต ผมจะเปิดไม่ได้เลยเหรอเอาไปลุย มีกี่ใบครับอันนี้เป็น ID สายฟรีจริงจัง สายฟรีจริงจังเขาว่าดวงดี ดวงดีทั้งเกียร์กับตัวละครพอๆกันเดี๋ยวมาดูซิว่าจะออกไหมนะรูเดียสกับฟิตนะครับโอ้โหนาวิกโยธินอีกแล้ว ออกซ้ำมากครับ8ดาวเป็นอมยิ้มครับเนี่ย8ดาวไม่ออกโคลาโบได้ไงอ่ะคือ rate มันทุกคนดู rate ดิถ้า8ดาว rate ตามจริงเนี่ยต้องออกตัวรูเดียสกับฟิตนะเพราะว่ามันโอกาสออก 1.32 ใช่ปะแล้วดู8ดาวปกติเนี่ยโอกาสออกมันเท่าไหร่อ่ะตัวอื่นอ่ะ ทุกคนดูดิ เอาเลื่อนไม่ได้จะมีปัญหาใช่ไหม <laughs> จะมีปัญหาใช่ไหมเนี่ยเลื่อนไม่ได้เนี่ย ทุกคนเห็น8ดาวปกติปะโอกาสออก 0.15% ซึ่ง8ดาวโอกาสออก 1% แต่ไปออก 0.15% ทุกคนว่าแปลกปะ แปลกไหม ไปมายากลไม่เอาครับลุย แปลกเกินนะครับโอ้โหออก8ดาวไม่ออกโคลาโบครับไป เลดแรปเตอร์ มอเตอร์โบ๊ทครับ ลุย อัศวินชั้นสูง ปุ๊บ เนี่ย <laughs> 8ดาวไม่ออกโคลาโบเลยลูเดียสนะกับฟิตนะ โอ้5รอบสุดท้ายครับ มา 4รอบสุดท้ายไปกันแบบไวๆเลยครับ800ตั๋วอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้สักกี่ ID ครับ ไม่ออกครับ5ตั๋วสุดท้ายครับสายฟรีจริงจังเรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านเกียร์กันบ้างนะว่าโชคดีหรือเปล่า ทีละ40 ruby ไปเลยรัวๆนะ ไป ดาบไม่เอาดิ7ดาว8ดาวไม่โผล่เลย ไปต่อกันอีก ID เลยนะครับ มาดูทางด้าน ID 1 กันบ้างนะครับนี่นะ ID 1เข้าเป็นรูเดียสนะครับร่างอันต้านะครับเข้าเป็นตัวแฝด <laughs> ไม่มาเลย100ใบนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ ID นี้มีตั๋วกาชากี่ใบนะครับ รับเพิ่มมาอีก5นะฮะ มา ID 1นะครับบราวยมทูต9ดาวแม็กนะมี132ใบ ซัดเลยครับซัดหมดไม่เหลือครับ ซัดหมดเลยผมแบบเร็วๆเลยนะ ไม่รีรอแล้วนะฮะเสียเวลา <laughs> โอ้โหคาร์บอย รูเดียสฟิตไปไหนอะไม่โผล่เลยครับคู่เทพ ไปไหนฮะ โอ้โหหนังอินดี้ซ้ำจัดนะฮะ ผ้าคลุม โรบินฮูดนะฮะมาทำไมเนี่ยโอ้โหตัวละคร เหลือจะเชื่อ <laughs> สมาชิกแก๊ง โอ้โหนาวิกโย ดังโกะเฮ้ยไม่มาเลยเหรอเฮ้ย3 ID นะนี่ ID 3นะใบเหลืองครับ โอ้ฝึกทหาร เฮ้ย ถามจริง ถามจริง เอ้ย4รอบสุดท้ายครับ โอ้โห2รอบสุดท้าย5ตัวสุดท้ายเอ้ย โอ้5ตัวสุดท้ายหัวขโมยออกโอ้โหจบเลยอ่ะเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันบ้างนะว่าเกียร์เป็นยังไงนะอ่ะมา เกียร์40 ruby โอ้5ดาวจัดไปอีก40ครับ โอ้โหหมวกมาทำไมเนี่ยหมวกมงกุฎ คันธนู ปึ๊บ ไม่ออกครับ7ดาว8ดาวเกลือจริงนะไปต่อกันอีก ID เลยนะครับผมต่อกัน ID ที่4นะโอ้โห3 ID ผมไม่อยากจะพูด <laughs> รูเดียสไม่โผล่เลยนะไม่ออกเลยอะอะไรวะ เฮ้ยคลิปนี้800ตั๋วกาชานะรวมๆทั้งหมดเนี่ย ไม่ออกจริงๆเหรออ๋อ <laughs> ไม่มาจริงๆเหรออ่ะอันนี้มี97ใบครับซัดหมดเลย โอ้โห รูเดียสกับฟีดไม่โผล่เลยครับ ไม่ออกยากขนาดนี้อ่ะ โคลาโบมาแรกๆเกรดผมเห็นคนก็เปิดกันได้เยอะนะ ทำไมออกงี้อ่ะไม่ใช่แล้วนะครับจริง ไม่ใช่แล้วเนี่ย โอ้โหรถขนแตงโม อัศวินชั้นต้น ฟองสบู่ เด็กประถมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี้เป็นอะไรวะมันไม่ได้เลยวะ ไซมอนครับ4รอบสุดท้าย โอ้โหผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วทุกคน มาแล้วครับผมนะสำหรับตัวรูเดียสนะครับออกใน ID 1โอ้โหกว่าจะมาแต่ละ ID คือเหนื่อยครับเหนื่อยจริงอ่ะต่อนะเหลือตัวฟิตอีก1ตัวนะครับเปิดช้าๆนะ คือเมื่อกี้โมโหอยู่นะเฮ้ยผมเปิดขนาดนี้ไม่ออกได้ไงวะ จริงๆถือว่าจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะ3 ID แรกที่เปิดไป100ใบทั้งนั้นเลยอ่ะไม่โผล่เลยครับ โอ้ โห มาคู่เลยครับผมนะโอ้โหรูเดียสออกต่อด้วยฟิตเลยนะครับไปลุยกันต่อเดี๋ยวไปเช็คกบนะ ID 1ก่อนได้2ตัว combo 5วินาทีนะ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวดูเช็คก่อนมีกบฟ้ากี่ตัวนะพอเปล่า เอาไปปั้นเล่นหมดไหม มีกบฟ้า46ตัวนะครับได้แน่นอนนะได้ปั้นนะครับเดี๋ยวไปต่อกันอีก ID เลยนะครับก่อนไปลืมเปิดเกียร์ ID นี้เกียร์ไม่มีอาจจะดวงดีกับเกียร์นะเข้าเป็นรูเดียส hyper ปะเมื่อกี้นะน่าจะเป็นรูเดียส hyper ไม่ก็ ultra น่าจะเป็น hyper นะถ้าจำไม่ผิดลองย้อนไปดูนะทุกคนโอ้เกียร์ไม่ออกเกียร์ออกยากเดี๋ยวไปต่ออีก ID เลยนะครับผมอันนี้เข้าเป็นรูเดียส9ดาวเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น hyper นะที่เราเปิดได้คู่เทพเนาะก็ลองย้อนดูได้นะทุกคนว่าเอ้ยผมเข้าเป็นร่างอะไรได้คู่เทพจำไม่ได้อะแต่เป็นรูเดียสนี่แหละนะครับเข้าเกมมาอ่ะ ID นี้นะครับ ID สปอนเซอร์ ไม่มั่นใจว่ามีกบปั้นไหมอ่ะ120ใบเอาซัดเลยครับลุย ลุยเลยนะฮะ อันนี้เข้าเป็นรูเดียส9ดาวนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่าโอ้เมื่อกี้ตกใจนะครับรูเดียสตามด้วยฟิตเลยอ่ะ โอ้โห นี่คู่เทพเลยเนาะสวยงามอ่ะมา รูเดียสอีกนะครับมาหน่อยนะครับ ID สปอนเซอร์สักหนึ่งตัวรูเดียสก็ได้ฟิตก็ได้โหนี่ตัวเก่าอ่ะ เนี่ย8ดาวไม่ออก collabo เฉยเลยผมงงมากนะครับ ไม่เอา ยาวๆครับ ไป50ตัวสุดท้ายนะครับโอ้โหมาไหมเนี่ย มาไหมมงไม่เอาครับ <laughs> เอ้ยนักเอ้ยอะไรเนี่ยรูเดียสไปไหน เฮ้ยเซิร์ฟหมุนละนะฮะหรือว่าจะได้วะเนี่ย <laughs> ศาสตร์อะไรครับเซิร์ฟหมุนแล้วจะได้ ใช้ศาสตร์อะไรก่อนโอ้โห8ดาวออกอะไรก็ไม่รู้อ่ะเปิดเกียร์หน่อยครับทุกคนไป ไม่เอาชุดนี้เอาชุด8ดาวดิผ้าคลุม8ดาวโอ้ยไอ้ ปึ๊บ ไม่ออกนะอ่ะมา5รอบสุดท้ายนะครับตัวรูเดียสมาหน่อย4รอบสุดท้าย นักดำน้ำโอ้โห ผีจีนมาทำไมอ่ะ โอ้8ดาวออกอะไรก็ไม่รู้อะรูเดียส5ตัวท้าย สมาชิกแก๊งนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับผมเราเปิดกันมาทั้งหมด5 ID แล้วนะทุกคนได้มา ID เดียวนะครับและได้เป็นคู่เทพส่วน ID อื่นไม่ออกเลยนะครับสำหรับตัวฟิตกับรูเดียสนะครับโอ้โหเอาเดี๋ยวมาดู ID นี้นะครับเป็น ID เพื่อนฝากเล่นมี130ใบ ลุย ลุยเลยปืนยิงเงินเนี่ยออกบ่อยเนาะปืนยิงเงินนะเห็นบ่อยมากเลยหน้าตาซ้ำมากเลยครับ ต่อครับ โอ้เนี่ยมันซ้ำๆอ่ะหน้าซ้ำๆครับ รูเดียสมา ปึ๊บโอ้โหเทพีเอลิสรูเดียสอ้าวฟิตมาสวย เราได้แล้วนะครับอันนี้เป็น ID เพื่อนฝากเล่นนะครับโอ้โหอ่ะออก ID ที่2แล้วนะครับ มา ผมเปิดขนาดนี้ไม่ได้สิแปลกนะฮะโดงมาต้องเยอะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปเป็นอาทิตย์เนี่ยเลยไม่ได้เปิดนะครับโอ้โห นักบูมาทำไมไม่เอาครับ เหลือรูเดียสตัวเดียวครับปึ๊บ โอ้โห ได้รูเดียสแล้วทุกคนโอ้โหมาแล้วนะครับคู่เทพอันนี้หมดน้อยอ่ะเดี๋ยวเปิดเกียร์หน่อยนะ ID เพื่อนฝากเล่นนะครับปึ๊บ ไม่เอาดิ7ดาว8ดาวปึ๊บ ไม่โผล่เลย7ดาวเกียร์ปุ๊บโอ้โหนาฬิกาอ่ะไปถือว่าหมดน้อยนะประมาณ120 130บ้านเหลือ60อ่ะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเช็คกบก่อนคิดว่ากบไม่พอแน่เลยวะอ่ะเดี๋ยวดูกบก่อนนะ ปุ๊บโอ้โห14ตัวไม่พอจริงด้วยนะครับเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปต่อกัน ID สุดท้ายนะส่งท้ายเดี๋ยวไปอันนี้เข้าเกมเป็นตัวหัวม่วงนะครับเป็นตัวบอสร่าง hyper นะครับไอตัว4แขนร่าง hyper แล้วกันเนาะ ID สุดท้ายนะมีกี่ใบ อันนี้เป็น ID เพื่อนฝากเล่นอีก1 ID 100ใบพอดีไปเอาซัดเลยนะครับลุย <laughs> ลุยโอ้โหมาครับมาลุย โอ้เมื่อกี้ออกคู่เลยว่ะทำไมออกฟิตออกรูเดียสมากันคู่เลยเนาะ เจ้าชายจระเข้นี่เล่นได้อยู่นะเป็นตัวแท้งไฟนะครับเผื่อใครไม่มีนี่ครับเป็นตัวที่มีความถึกนะปั้น hyper max เล่นได้โอ้มาหน่อยโอ้โหเซิร์ฟหมุนอีกแล้ว ไป ปึ๊บไม่เอาคนนี้เล่นน้ำดิมา รูเดียสหน่อยปึ๊บ ไม่เอาครับเอารูเดียสมา ปึ๊บ ไม่โผล่อะ โอ้สมาชิกแก๊งมาทำไมบราวศิลปะป้องกันตัว <laughs> มาทำไมไม่เอาไปต่อ โอ้โหหมุนตึ๊บเลยฮะอะไรวะเซิร์ฟปึ๊บ 30 ใบสุดท้ายโอ้โห5ใบ อ่ะ4รอบสุดท้ายครับ โตขึ้นมาทำไมเนี่ย ครูฝึกทหาร2รอบสุดท้ายปุ๊บรูเดียส อ่ะ5ตัวสุดท้ายมาปุ๊บ ไม่ออกอ่ะเกียร์บ้างดิเฮ้ยเปิดไม่ได้เกียร์นะ40 40ไม่ออกเลยอ่ะธนู ปุ๊บอ่ะโค้ดติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะต่อครับปุ๊บ ไม่กวาดอ่ะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมเปิดนะครับทั้งหมด7 ID เนี่ยตัวกาชาเนี่ยรวมๆราวๆเนี่ย800 ใบนะครับได้ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2 ID นะครับเป็นคู่เทพเลยนะครับทั้งฟิตทั้งรูเดียสนะฮะซึ่งอีก5 ID ไม่ออกเลย <laughs> นะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าล็อกยูทล็อกอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นจังหวะแต่ละ ID แต่ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าเฮ้ยฟิตออกต่อด้วยรูเดียสรูเดียสออกต่อด้วยฟิตนะฮะซึ่ง แปลกๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ